ด่วนข่าวดีชัดเจนแล้วจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนมิถุนายน รวมทั้งเดือนรายรับที่โชว์ นี้เป็นข้อมูลจริงนะครับรวมเบี้ยแล้วก็ รวมเงินเยียวยาทั้งหมดในประจำเดือนมิถุนายนนะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ วันนี้มีข่าวหยิบยืมข่าวจาก ฐานเศรษฐกิจมาฝากพ่อแม่พี่น้อง3ข่าวครับ เชิญชมรายละเอียดได้เลยนะครับ พาดหัวข่าวข่าวแรกวันนี้เยียวยากลุ่มเปราะบาง13ล้านคนเช็คเลยกลุ่มไหนเข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาบ้าง พาดหัวข่าวที่2เกาะติดเยียวยากลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุผู้พิการรับเงิน 3,000 บาท พาดหัวข่าวที่3เช็คสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบาง13ล้านคนเช็คเลยกลุ่มไหนเข้าเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาบ้างเยียวยากลุ่มเปราะบาง13ล้านคนเตรียมรับเงิน 3,000 บาทส่วนเงินเยียวยาคนพิการ 1,000 บาท รับ29นี้พม.ยืนยันคนละก้อนไม่ซ้ำซ้อนกันภายหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2563 เห็นชอบมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเสนอเพื่อยื่นขอรับการช่วยเหลือ 3 กลุ่มได้แก่เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการที่รับผลกระทบจากโควิด -19 ปัจจุบันกลุ่มเปราะบางมีจำนวน 13,143,079 คน ประกอบด้วยเด็กแรกเกิด 6 ปีจากครัวเรือนยากจนไม่เกิน 100,000 ขออภัยครับ 1,451,468 คน 2 ผู้สูงอายุไม่เกิน 9,664,111 คน 3 ผู้พิการไม่เกิน 2,027,500 คนสำหรับการเยียวยากลุ่มเปราะบางจะจ่ายเงินให้รายละ 1,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 โดยการจ่ายของงวดแรกจะจ่ายพร้อมกับงวดมิถุนายนเป็นจำนวน 2,000 บาทและอีก 1,000 บาทจะจ่ายในเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกระทรวงการคลังจะประกาศอีกครั้งและคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในสิ้นเดือนนี้อย่างไรก็ตามมีข้อสงสัยจากมาตรการดังกล่าวว่าจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์หรือไม่ ในเบื้องต้นยังไม่มีการให้ลงทะเบียนเพราะจำนวนฐานข้อมูลทั้ง 3 กลุ่ม ทางกระทรวงพม.มีข้อมูลอยู่แล้ว เนื่องจากในแต่ละเดือนจะต้องจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอยู่แล้วเดือนละ 600 เงินผู้พิการเดือนละ 800 และเงินผู้สูงอายุเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาท ส่วนเงินเยียวยาผู้พิการที่จะจ่ายให้ภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ จะมีความซ้ำซ้อนกันหรือไม่เบื้องต้นเมื่อสอบถามไปยังกระทรวงพม.ได้คำตอบว่าเป็นเงินคนละส่วนกัน โดย 1,000 ที่จะจ่ายให้ผู้พิการในวันที่ 29 พฤษภาคมจะมาจากเงินกองทุนคนพิการที่จ่ายให้ครั้งเดียวนอกจากนั้นแล้วในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปครม.ได้อนุมัติเพิ่มเบี้ยจาก 800 เป็น 1,000 บาทต่อเดือน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มาตามข่าวที่ 2 นะครับเกาะติดเยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็กผู้สูงอายุ ผู้พิการรับเงิน 3,000 บาท ติดตามความคืบหน้ามาตรการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางของกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการเดือนละ 1,000 บาทรวม 3,000 บาทได้ที่นี่ หลังจากที่รัฐบาลเคาะความช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 19 โดยมีทั้งการช่วยเหลือผ่านเราไม่ทิ้งกันแจกเงิน 5,000 บาท 3 เดือน เงินเยียวยาเกษตรกรแจกเงินให้เกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือน ซึ่งมี 2 มาตรการได้ดำเนินการจ่ายไปแล้วบ้างบางส่วน พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูลของผู้ขอรับสิทธิ์ว่าไม่ซ้ำซ้อนกัน และอีกหนึ่งมาตรการเยียวยาล่าสุดที่เพิ่งผ่าน มติครม. 26 พฤษภาคมคือเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ว่ามีด้วยกัน 3 กลุ่มคือเด็กแรกเกิด 6 ปี ผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยจะได้รับเงินเยียวยารายละ 1,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งรายละเอียดการจ่ายเริ่มเมื่อไหร่ หรือเงื่อนไขจะมีอะไรบ้างนั้น ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะมาแถลงความชัดเจนอีกครั้งในสิ้นเดือนนี้ โดยมีผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 13 ล้านคน ติดตามข่าวที่ 3 กันเลยนะครับ เช็คสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เปิดรายละเอียดเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท ใครได้รับสิทธิ์บ้าง ภายหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมเห็นชอบ มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้นำเสนอเพื่อยื่นขอรับความช่วยเหลือ 3 กลุ่มได้แก่เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการได้รับผลกระทบจากโควิด -19 วันนี้มาดูรายละเอียดกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่ม กันอีกครั้งว่าใครจะเข้าเงื่อนไขได้รับเงินเท่าไหร่ หากใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนจะต้องทำอย่างไรครับ สำหรับกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีฐานข้อมูลอยู่ใน มือมีจำนวน 13 ล้านคนประกอบไปด้วย 1. กลุ่มเด็กแรกเกิด 0-6 ปี เดิมทีกลุ่มนี้จะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาทอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามยังมีผู้ปกครองบางคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ตุลาคม 58 สามารถติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่อบต.เทศบาล สำนักงานเขต ส่วนการขอรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางของกลุ่มนี้คาดว่าจะเริ่มจ่ายในเดือนมิถุนายน และจ่ายรวมกัน 2 เดือน พฤษภาคมและมิถุนายนเป็นเงิน 2,000 บาท และเมื่อรวมกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาท เท่ากับว่าในเดือนมิถุนายนจะได้รับเงิน 2,600 บาท หลังจากนั้นในเดือนกรกฎาคมจะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่เหลืออีก 1,000 บาท และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอีก 600 บาท เป็น 1,600 บาท ในเบื้องต้นผู้ที่ลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอยู่แล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่ม เพราะทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ดังนั้นคาดว่าเงินจะเข้าบัญชีเดียวกัน 2. กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ตามปกติในกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยช่วยเหลือเป็นขั้นบันไดตั้งแต่ 600 บาทถึง 1,000 บาทต่อเดือน ดังนั้น เมื่อรัฐช่วยเหลือเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางก็จะได้เพิ่มเดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน โดยการจ่ายเงินจะรวม 2 เดือนเช่นกัน พฤษภาคม มิถุนายน เป็นเงิน 2,000 บาทและบวกเบี้ยช่วยเหลือต่อเดือนของแต่ละคนเข้าไปอีก และในเดือนกรกฎาคมจะได้รับอีก 1,000 บาท โดยโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุที่เคยได้รับเบี้ยตามปกติอยู่แล้ว หากผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่อบต.เทศบาลที่อยู่ปัจจุบันครับ 3. กลุ่มคนพิการมีเบี้ยเงินพิการที่ได้รับอยู่แล้ว 800 บาทต่อเดือน และจะจ่ายรวมกัน 2 เดือนเช่นกัน พฤษภาคมมิถุนายนเป็นเงิน 2,000 บาท และบวกรวมกับเบี้ยที่ได้ต่อเดือน และในเดือนกรกฎาคมจะได้รับอีก 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีผู้พิการที่เคยได้รับเบี้ยรายเดือนอยู่แล้ว ผู้พิการท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยคนพิการให้ติดต่อสอบถามที่อบต.เทศบาล อย่างไรก็ตามกลุ่มคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจะได้รับเงินอีก 1,000 บาทจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ ทั้งหมดถือเป็นกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มที่เตรียมรับเงินเยียวยาที่ครม.เพิ่งจะเคาะเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนกรณีที่เกิดคำถามว่าทำไมเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางถึงไม่ได้ 5,000 บาทเหมือนเราไม่ทิ้งกัน เยียวยาเกษตรกรก็เนื่องมาจากกลุ่มนี้ได้รับเงินสวัสดิการจากรัฐทุกเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นการได้ 3,000 บาทนี้เขาถือว่าเพิ่มเติมจากที่เคยได้รับมาแล้ว รวมไปถึงกรณีที่ผู้ขอรับสิทธิ์อาจจะเป็นทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุ หรือบางกลุ่มอาจจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว จะยังได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่มีความซ้ำซ้อนหรือไม่ตรงนี้ทางรัฐกำลังพิจารณากันอย่างรอบคอบและจะขอประกาศอีกครั้งในเร็วนี้ ล่าสุด นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากลุ่มเด็กแรกเกิดกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้พิการจะได้รับเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนคือเดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม บรรเทาผลกระทบ จากโควิด -19 โดยงวดแรกจะโอนให้ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจหากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ